สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราอยู่เกม Core Keeper ในเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับมาอัปเกรดอุปกรณ์กันนั่นเองนะทุกคน ว่ามีวิธีการอัปเกรดยังไง แล้วก็มีวิธีการหาชิ้นส่วนในการอัปเกรดเนี่ยต้องหายังไงบ้างนะครับ ไปทุกคนไปดูกันเลยครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องมาที่โต๊ะ craft กันก่อนนะครับ นี่เลย เราต้องมาที่โต๊ะ craft ของสกาเลตนั่นเองนะทุกคน พอเรามาถึงแล้วเนี่ยมันจะมีอันนี้มาครับผม มันจะมีสถานีอัปเกรดนั่นเองนะครับ เป็นตัวนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นโต๊ะใหม่นั่นเองนะครับ ให้เราทำการ craft มาเลยนะครับหนึ่งชิ้นนะครับผม พอเรา craft มาแล้วเราก็วางได้เลยนะ แล้วก็กดเข้าไปดูนะครับ แบบนี้เลยนะ ทีนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นตารางการอัปเกรดนั่นเองเนาะ ซึ่งมันเป็นฟังก์ชันใหม่ที่มันเพิ่งเข้ามานั่นเองนะครับ คือว่าไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือว่าเป็นชุดเนี่ย มันจะมีเลเวลของอุปกรณ์เข้ามาแล้วนะครับ อย่างเช่นธนู Phantom Spark ของผมเนี่ย มันจะมีเลเวลของไอเทมเข้ามาแล้วนั่นเองนะทุกคน ของผมก็คือเป็นเลเวลสิบห้านั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมอยากอัปเกรดเลเวลของธนูของผมเนี่ย ผมก็จะนำเข้ามาในช่องนี้นะครับ แบบนี้เลยเนาะ ทีนี้พออัปเกรดเสร็จแล้วเนี่ย มันจะขึ้นเป็นเลเวลสิบหก แล้วก็เพิ่ม damage ของเราเนี่ยมากขึ้นนะครับ แล้วก็มี stat รองเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ถ้าเกิดว่ามากหรือน้อยเนี่ย อันนี้มาแล้วแต่อาวุธด้วยนะครับผม โอเค ทีนี้เราก็มาดูไอ้ตรงช่องสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ พอเมาส์ไปชี้เสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะขึ้นนะครับว่าต้องการเป็นวัสดุอะไรบ้างนะครับในการอัปเกรดนั่นเองเนาะ ต้องการแท่งโซลาไรต์นะครับ ห้าสิบ แท่ง เหรียญโบราณอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบแปด เหรียญ แล้วก็มรกตป่าอีกหนึ่งชิ้นนั่นเองนะครับทุกคน อย่างแท่งโซลาไรต์เนี่ยก็ค่อนข้างหาง่ายเนาะ เพราะว่าอยู่ใน biome ของคริสตัลนะครับผม แล้วก็เหรียญโบราณเนี่ยก็ เอ่อทำอาหารขายของมีค่าอะไรก็ได้นะครับ กับ เอ็น พี ซี เนี่ยก็จะได้เหรียญโบราณมาแล้วนั่นเองเนาะ และสุดท้ายนะครับเป็นมรกตป่านั่นเองเนาะ บางคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่ามันต้องหาจากไหนนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับพวกอัญมณีเนี่ยหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่ที่สามชนิดนั่นเองเนาะ จะมีมรกตป่า ไพลินมหาสมุทร แล้วก็ทับทิมทะเลทรายนั่นเองนะครับ หลักๆก็จะมีอยู่แค่สามชิ้นนี้เท่านั้นนะ ทีนี้บางชิ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ต้องการมรกตป่าอย่างเดียว บางชิ้นเนี่ยก็ต้องการเป็นไพลินมหาสมุทร หรือว่าทับทิมทะเลทรายด้วยนั่นเองนะทุกคน สำหรับวิธีการหาอัญมณีพวกนี้นะครับทุกคนก็ไม่ยากเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง อย่างเช่นไพลินมหาสมุทรให้ฟังแล้วกันนะครับ แล้วก็จะพาไปถึงที่เลยนะว่ามันหาที่ไหนนะครับผม ถ้างั้นก็ไปดูกันเลยครับผม สำหรับวิธีการหาไพลินมหาสมุทรนะครับ ก็ให้เรามาที่ไบโอมของทะเลใต้น้ำก่อนนะทุกคน แล้วก็ให้หาไบโอมของคริสตัลนะครับ ที่ข้างในเนี่ยมันจะมีห้องแลบของมนุษย์ต่างดาวอยู่นั่นเองเนาะ แล้วในตรงกลางเนี่ยมันก็จะมีเป็น arena อยู่นั่นเองนะครับ ทีนี้ผมคิดว่าผมน่าจะเจอแล้วนะ แต่ผมจะขุดเข้าไปนะครับ พอเราขุดเข้ามาแล้วนะครับทุกคนอย่างที่บอกนะ ก็คือให้หาตรงกลางของอ่าห้องแลบได้เลยนะครับทุกคน นี่ตรงนี้ผมเจอนะทุกคนนี่เลย หน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะผมยิงพวกบอลทิ้งไปก่อนนะโอเค นี่นะครับทุกคนหน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้ มันจะเป็นแบบว่าวงกลมแบบนี้นะครับ แล้วก็มีมืออยู่ตรงกลางนะครับ ให้เราทำการนะครับ เตรียมชุดต่อสู้มาด้วยนะครับผมนี่ อันนี้ผมก็จะเตรียมชุดต่อสู้เป็นชุดนี้นะโหไม่ได้ซ่อมด้วยทุกคน แล้วก็เตรียมอาหารบัฟมาสักนิดนึงก็ดีนะครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วก็กดตัว E ที่มือได้เลยนะครับ แบบนี้ ในนี้มันจะเป็น arena นะครับ มันจะมี monster ออกมาเป็น wave นั่นเองนะ แล้วมันก็จะมีระยะเวลาด้วยนะครับ เราอยู่ให้หมดเวลาก็พอนะครับ ตอนนี้ก็สู้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ มาแล้วทุกคนข้างล่าง ชุบ ไอตัวนี้ระวังนะทุกคนมันจะล็อกเป้าแล้วก็ยิงนะครับ อ่ะพอหมดแล้วก็ยิงเรียบร้อย โหรอบนี้มาสี่เลย เยอะเกิน ชุบ นี่หลบได้ ชุบ ชุบ โอเคเรียบร้อย ก็ทำงี้ไปเรื่อยๆทุกคน ก็ อย่าประมาทนะทุกคน <laughs> ถ้าเกิดประมาทนี่ก็อาจจะตายแบบง่ายๆได้เลยนะครับ โอ้ เริ่มมาเยอะแล้วทุกคน โอ้มีแต่ตัวยิงทั้งนั้นด้วยอือหือ เกือบไปแล้วเชียวอุ้ยนั่นมันแอบ อืออือ อือหืออือหือมันหลบมันหลบซิกแซก มาอีกแล้วทุกคน ต้องกะดีๆนิดนึงนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะ มันจะแบบประมาณสักสองวิทุกคนในการ mark จุดของมันนะครับ แล้วมันก็จะยิงนะ ค่อยๆยิงไปครับ ตอนนี้ก็ใกล้หมดเวลาแล้วนะ ถ้าเกิดหมดเวลาก็คือมอนมันจะหายไปเองนะครับ นี่เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ เดี๋ยวมอนมันจะหายไปเองนะครับ ชืบนี่เป็นไง มอนหายไปเอง พอเราทำ challenge ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะได้เป็นหีบอย่างนี้เข้ามานะ ทีนี้เราก็กดเข้าไปดู ชึบ นี่ทุกคน มันก็จะได้ของมากมายเลยนะครับ และหนึ่งในนั้นก็คือนี่เลยไพลินมหาสมุทรนั่นเองนะ เป็นไอเทมอัปเกรดอุปกรณ์ของเรานั่นเองนะครับผม ซึ่งวิธีนี้นะครับสามารถทำได้ทุกอัญมณีเลยนั่นเองนะครับทุกคน สำหรับไพลินมหาสมุทรเนี่ยก็จะอยู่ใน arena ของทะเลใต้น้ำนะครับ มรกตป่าก็จะอยู่ arena ของป่าอาซีออสแล้วก็ทับทิมทะเลทรายก็จะอยู่ใน arena ของทะเลทรายเกาะกำเนิดนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับแต่ละที่เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ อันนี้ก็คือของอาซีออสนั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวผมจะซูมมาให้ดูนะครับ นี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่จะเป็นกลมๆอย่างนี้เราก็มาตรงกลางนะครับเราก็ไปกดที่แท่นแล้วก็เริ่ม challenge ได้เลยเนาะประมาณนี้เลยนะครับ ทะเลทรายเกาะกำเนิดก็เหมือนกันนะครับ นี่ทะเลทรายก่อกำเนิดก็คล้ายๆกัน แต่ของผมเนี่ยจะยังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะ นี่จะเจอตรงนี้ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้เลย อันนี้ก็คือวิธีแรกนะครับ ส่วนวิธีที่สองเนี่ยคือเราตีกล่องใหญ่นั่นเองนะ ก็คือเวลาเรามาที่ห้องแลบต่างดาวแบบนี้นะครับ มันก็จะมีเกี่ยวกับพวกกล่องด้วยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะหาแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ไงทุกคนเจอแล้วนะครับ มันจะเป็นกล่องใหญ่ๆแบบนี้นะครับ หรือทุกคนจะทุบทุกกล่องที่เจอเลยก็ได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมีไพลินมหาสมุทรอยู่ที่ ยี่สิบสอง ชิ้นนะครับ ผมจะลองทุบดูนะว่าเผื่อว่าผมจะได้เพิ่มนะครับ ชึบ ได้เพิ่มไหม ตอนนี้ยังไม่ได้นะ คือมันก็เป็นโอกาส drop นั่นเองนะ มันไม่ได้ว่าจะได้ชัวร์ๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่น challenge เนี่ย เล่น arena เนี่ย อันนั้นคือได้ชัวร์ๆแน่นอนนะครับ แต่เราจะมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นก็คืออัญมณีทั้งสามแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไพลินมหาสมุทร มรกตป่า หรือว่าทับทิมทะเลทรายเนี่ย สามารถหาได้จาก arena นะครับ แล้วก็กล่องในห้องแลบนั่นเองนะ ที่ผมได้ทุบไปเมื่อกี้นะครับ แต่ว่ากล่องในห้องแลบเนี่ย เราต้องสุ่มได้นะ มันไม่ใช่ว่าแบบว่ามีโอกาสได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าโอกาสได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็คือมาเล่น arena เอเลี่ยนตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีโอกาสได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม แล้วก็ไพลินมหาสมุทรหาได้จาก arena ทะเลใต้น้ำ มรกตป่าสามารถหาได้จาก arena ที่อาซีออส และทับทิมทะเลทรายสามารถหาได้จาก arena ของทะเลทรายก่อกำเนิดนั่นเองนะครับทุกคน โอเคทุกคนก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับวิธีการหาเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกก่อนนะ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยไปด้วยนะทุกคน อันนี้ก็เป็นวิธีหาของผมที่ผมหาเจอนะ แล้วก็เอามาแชร์ทุกคนได้ฟังกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจให้กันก็ฝากกดติดตามกันด้วยเนาะ วันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ <laughs>